และวันนี้นะคะเรามาถึงขนอมนะคะ อีกไฮไลท์อย่างหนึ่งที่เราต้องไปดูนะคะ นั่นก็คือ
ไปกินปูดูหมีเอาไม่ใช่
<laughs> ผิดที่
อ๋อไปดูปลาโลมา
ไปดูปลาโลมาสีชมพูค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คืออ้วนผอมจอมเที่ยวออนทัวร์ไทยแล
อ้วนผอมจอมเที่ยวออนทัวร์ไทยแลนด์
นด์วันนี้ค่ะ เราก็มาอยู่กันที่จังหวัด
นครศรีธรรมรา
และคำขวัญประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชมาจ้ะ
ช นครศรีธรรมราชเมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำชื่นฉ่ำธรรมชาติแร่ธาตุอุดมเครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากศีลครบสิ้นกุ้งป
วัดซา
ู
นและที่นี่ค่ะเป็นหัวเมืองทางใต้ที่ไม่มาไม่ได้เลยฮอตที่สุดในตอนนี้ฮิตที่สุดในตอนนี้และรอบนี้นะคะอ้วนผอมมา On Tour Thailand ที่นครศรีธรรมราชนะคะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะรอบนี้เป็นรอบที่เรามาทำทริปไปด้วยมีผู้ร่วมทริปมาด้วยเกือบ30 ชีวิต และรวมถึงนะคะกิจกรรมตลอดทริปนี้นะคะบอกเลยว่า adventure สนุกแล้วก็รับรองเลยว่ามีความสุขกันตลอดทั้งทริปแน่นอนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับ อ้วนผอมจอมเที่ยว On Tour Thailand ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจ้า
ออนทัวร์ไทยแลนด์ นครศรีธรรมราช เฮ้
ค่ะและมาถึงนครศรีธรรมราชนะคะนอกจากวัดเจดีย์แล้วนะคะก็มีอีกวัดหนึ่งค่ะที่เรียกว่าเป็นวัดที่เกื้อหนุนแล้วก็เป็นบุญต่อกันนะคะที่นี่ก็คือ
วัดยางใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะเขาว่ากันว่านะคะวัดเจดีย์มีตาไข่ใช่ไหมคะส่วนวัดยางใหญ่ก็มีตาพรานบุญ
มีตาพรานบุญนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะมาถึงที่นี่นะคะที่วัดยางใหญ่แห่งนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะไปไหว้ตาพรานบุญกันตาพรานบุญคือใครคะ
ครับ ตาพรานบุญก็ เหมือนเป็นหน้ากากของตาพรานบุญที่เป็นเหมือนการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้อะการแสดงโนรานะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ว่ากันว่าเป็นผู้ที่มี
มีเวทมีอาคม
วิชาอาคมแล้วก็ทุกคนเนี่ยนะคะก็จะนิยมมากราบไหว้มาขอพรกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมาเที่ยวนครศรีธรรมราชแล้วนอกจากวัดเจดีย์นะคะก็อย่าลืมมาเที่ยวกันที่วัดยางใหญ่เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ใช่ ครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
วัดเจดีย์ของพี่ไข่
ใช่แล้วค่ะมาถึงนครศรีธรรมราชตอนนี้นะคะจุดฮอตฮิตที่ไม่มาเช็คอินไม่ได้นะคะก็ต้องมาที่นี่ค่ะขออะไรได้ขออะไรเฮงขออะไรรวยวันนี้นะคะเราก็นี่เลยค่ะประทัดหมื่นนัดแล้วก็ชุดไหว้นะคะของเล่นเล็กๆน้อยๆให้พี่ไข่นะคะเดี๋ยวเราตามไปไหว้กันเลยค่ะไปจ้ะ
เคยเป็น ไปจ้า
นอกจากการนำเข้าของต่างๆมาถวายให้พี่ไข่แล้วนะคะอีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่เขาว่ากันว่าถ้าสมความปรารถนาแล้วนะคะก็จะต้องนำมาถวายให้พี่ไข่นะคะสิ่งนั้นก็คือนี่เลยค่ะ
ประทัดนะครับ
ประทัดค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะจุดประทัดทั้งหมด
ต้อง หมื่นนัด
อันนี้คือยังไม่ได้แบบยังไม่ได้
ยังไม่ได้
ตามที่ขออะไรนะแต่ว่าคือจุดให้ก่อนเลย
ใช่แต่ว่า ให้ก่อนครับเราให้พี่ไข่ก่อน
เขาบอกว่าถ้าอยากสมหวังใช่ไหมให้จุดให้พี่ไข่ก่อนพี่ไข่จะได้เห็นว่าเราเนี่ย มีความตั้งใจ
ตั้งใจใช
เขาจะได้ให้สิ่งที่เราขอเป็นความจริงนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าขั้นตอนการจุดประทัดเป็นยังไงแต่ว่าที่นี่เขาก็จะมีการจุดเป็นรอบๆนะถ้าสมมติว่าเรามาถึงแล้วเขายังไม่ได้จุดอะค่ะก็ฝากทิ้งไว้ได้เลยแต่ว่าไฮไลท์อย่างนึงคือการดึงเบอร์ออกมาจากกล่องประทัด
่ ครับ ใช่แล้ว ใช
ซึ่งเบ่อร์เนี้ยก็จะเป็นธงใช่ไหมแล้วเราก็เอาธงเนี่ยกลับไปนะคะไปซื้อเลขแต่ละคนก็จะได้เลขไม่เหมือนกันเนาะเลขใครเลขมันดวงใครดวงมันนะจ๊ะไปจ้ะ
โอเค ไปจ้ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
วัดสะสี่มุม
ซึ่งวัดสระสี่มุมนะคะก็ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่มีวัดนี้นะคะก็จะไม่มีตำนานของพี่ไข่เด็กวัดเจดีย์ เพราะเขาว่ากันว่าที่นี่นะคะเป็นวัด original เป็นต้นกำเนิดของพี่ไข่วันนี้เรามาถึงวัดนะคะก็วัดนี้อาจจะแบบไม่ได้ใหญ่โตเหมือนวัดเจดีย์
วันนี้คือพ่อท่านเทิมเนี่ย
ใช่เพราะท่านเทิมเป็นผู้ริเริ่ม
ท่านได้สร้าง เหรียญบูชารุ่นแรกเหรียญ
ใช่เหรียญพี่ไข่รุ่นแรก
พี่ไข่ ตั้งแต่ปี 2526 อ่ะแต่ถ้าเป็นรูป
วันนี้
เนี่ยต้องเป็นวัดเจดีย์
จ้ะ
จ้ะ
โอเควันนี้มาถึงที่นี่แล้วนะคะเดี๋ยวพวกเรานะคะแล้วก็ผู้ร่วมทริปของเรานะคะจะมาไหว้พี่ไข่แล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อเจ้าอาวาสถวายเงินทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนากันนะคะไปค่ะ
เจ้า ครับ
ค่ะและมื้อกลางวันของเราในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ร้านอาหารโก้โต
โก้โตนนะครับโห
ใช่ค่ะซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้นะคะ เป็นร้านดังและจัดจ้านที่สุดในย่านนี้จ้ะ
เมนูเด็ดสุดของร้านนี้
อาหารของเขา คือ
ขาหมู
ขาหมูพะโล้นะคะ อลังการมาก
แล้วก็วันนี้จัดตามด้วยอาหารใต้ต่างๆนะครับน่ากินทุกอย่างเลย
อาหารใต้ คือบอกเลยว่าร้านนี้นะคะ เด็ดสุดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นจะรออะไรกันอยู่จ๊ะ ไปกินเลยจ้ะ
ไป
อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่เป็นจุดเช็คอินของเราในทริปนี้นะคะ ก็คือ
อุโมงค์โพรงยาง
ค่ะ ที่อำเภอขนอมนั่นเองค่ะเป็นไงบ้างคะ
สวยครับคือตรงนี้มันได้บรรยากาศของ
ค่ะ
อยู่ในอุโมงค์ของต้นยาง
เออ
โอบล้อมด้วยต้นยาง
เออ
ดังนั้นมองดูเหมือนมันธรรมดาแต่จริงๆมันไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่ใครมาที่นี่นะคะ
ใช่แล้ว
ก็แวะมาถ่ายรูป และในทริปนี้นะคะ เราก็พาผู้ร่วมทริปเรามาถ่ายรูปด้วยนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศนะคะ ไม่ได้เงียบสงบอีกต่อไป <laughs> บรรยากาศชุลมุนมากเมื่อให้ทุกคนลงมาถ่ายรูป
จาก ตอนแรกเงียบสงบมาก
ใช่ค่ะ ค่ะและจากอุโมงค์ต้นยางขนอมนะคะ ก็ขับรถมาอีกนิดเดียวค่ะ เราก็จะพบกับ
แกรนด์แคนยอนขนอม
<laughs> ใช่ค่ะ ใครที่มาที่นี่นะคะ ก็สามารถมาแวะถ่ายรูป แล้วก็มาให้อาหารปลาที่นี่ได้ค่ะแกรนด์แคนยอนแห่งนี้ก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็จะเหมือนกับหลาย
ใช่ ใช่แล้ว
ๆ ที่ที่เราเห็นนะคะ ตามจังหวัดต่างๆ ที่ขนอมก็มีเหมือนกันนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สวนตาสันค่ะเย้
สปาป้าต่อเท้า
<laughs> คือที่เนี่ยค่ะเขาก็จะทำเป็นสถานที่ที่เป็นธรรมชาติพักผ่อนหย่อนใจนะคะ
เออ ใช่พักผ่อน มีแหล่งน้ำน้ำใสๆมองเห็นตัวปลา
แล้วก็มีปลานะคะ ที่จะมาตอดเท้าลง <laughs> ได้ยินเสียง
นั่นนะ กรี๊ดกรี๊ดกัน
ใช่ปลาก็จะมาตอดเท้านะคะ ก็จะแบบได้ยินเสียง
ใช่
<laughs> ผู้ร่วมทริปฟินมากนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ก็บรรยากาศดีมาก รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะมากเลยนะคะ ก็มาอยู่กับธรรมชาตินะคะ มานั่งแช่เท้าแบบเอาน้ำลงไปให้แบบเท้าเย็นๆ
น้ำเย็นนะเท้าเย็นแล้วก็ลุ้นว่าปลามันจะมาตอดตรงไหน
ใช่บรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันค่ะไปจ้ะ
ไปจ้า
ตีนมาเลยอ่ะ โอ้ดูดิดูดิ จักรจี้อ่ะ ค่ะและที่นี่นะคะก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากๆค่ะเพราะที่นี่คือ
โกราปาโกดะ
เอ้ย
เนี่ยโกราปาโกดะ
แปลว่า
เจดีย์ปะการั
ค่ะเจดีย์ปะการังแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะแล้วก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกค่ะซึ่งเจดีย์ปะการังแห่งนี้นะคะเขาก็ว่ากันว่าในอดีตนะคะย้อนไปนะคะก็มีการสร้างเจดีย์ขึ้นมาแต่ว่าสมัยก่อนนะวัสดุอุปกรณ์
ง นี่ พระธาตุเหรอ
วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายเขาก็เลยใช้ปะการังมาเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการสร้างเจดีย์นั่นเองมาถึงตรงนี้แล้วนะคะนอกจากจะได้เห็นจุดชมวิวด้านหลังของเรานะคะที่เป็นทะเลขนอมแล้วนะคะก็ยังสามารถไปไหว้เจดีย์ปะการังได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปไหว้เจดีย์ปะการังค่ะไปจ้ะ
สวยมาก ใช่แล้ว ไปครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านดังอีกร้านหนึ่งค่ะซึ่งถ้ามานครศรีธรรมราชเราไม่ได้เช็คอินร้านนี้นะคะก็จะถือว่ามาไม่ถึงจ้ะร้านนี้ก็คือร้าน
โกปี1942
เย่ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านที่อยู่คู่กับนครศรีธรรมราชมาอย่างยาวนานสำหรับใครที่อยากจะทานนะคะนี่เลยค่ะแนะนำเมนูนี้เลยนะคะนี่ข้าวเหนียวเบญจรงค์นะคะเป็นข้าวเหนียวหน้าต่างๆนะคะทั้งหมด5สี5หน้านะคะ
ว้าวน่ากินอ่ะ
และนี่ก็คืออยู่ข้างหน้าพวกเราแล้วนะคะก็
ขนมอะไรจ๊ะ
ขนมจีบเขาราดน้ำจิ้มให้เลยจับประหยัดเวลา ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่จุดที่สำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งในนครศรีธรรมราชค่ะที่นี่ก็คือ
วัด
พระมหาธาตุ
พระมหาธาตุ
วรมหาวิหาร
วรมหาวิหาร เพราะที่นี่เป็นพระอารามหลวงครับ
อารามหลวงเลยเหรอคะ
พระอารามหลวง
และที่นี่นะคะด้านในก็มี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เยอะมากพระบรมสารีริกธาตุก็อยู่ที่นี่นะคะเลยเป็นวัดมหาธาตุคน
วัดพระมหาธาตุ
ใช่คนนครเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าวัดใหญ่วัดมหาธาตุอะไรอย่างเงี้ย
วัดใหญ่ วัด พระธาตุ
วัดพระธาตุเนาะก็
ประมาณนี้
มีชื่อเรียกหลายอย่างและข้างในก็มีกิจกรรมเยอะมากนะคะรวมถึงวันนี้
มีชื่อเล่นเยอะ มีห่มผ้าพระธาตุ
ใช่เราก็จะไปเดินห่มผ้าพระธาตุกันด้วยเดี๋ยวไปติดตามดูกันข้างในนะคะว่าวันนี้นะคะมาถึงวัดใหญ่ของชาวนครแล้วนะคะเราจะพาไปทำอะไรกันบ้างตามไปดูเลยจ้ะไป และเช้าวันนี้นะคะ เราก็พาผู้ร่วมทริปของเรานะคะ มาสักการะนะคะศาลหลักเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เวลาเราไปไหนมาไหนเนาะเรามีโอกาสได้ไปสักการะศาลหลักเมืองก็จะก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล
จ้ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่มีเสาหลักเมืองมีพระราหู
จ้ะ
แล้วก็มีองค์จตุคามด้วยนะครับ
ค่ะก็ถือว่าแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครบพร้อมรอบด้านเลยนะคะ ระหว่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่ารถคันไหนขับผ่านตรงนี้เนี่ย ก็ต้องมีการบีบแตรปี๊ดปี๊ดปี๊ด3 ครั้ง
บีบแตร เป็นการแสดงความเคารพ
เป็นการแสดงความเคารพเพราะนั้นใครมาที่นครศรีธรรมราชนะคะ ก็อย่าลืมมาสักการะศาลหลักเมืองแล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆกันที่นี่นะคะ ไปค่ะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้นะคะก็ถึงมื้อเย็นของเราแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาถึงขนอมก็ต้องมากินอาหารทะเล ซึ่งหลายคนน่ะอาจจะไม่เคยได้ยินรีวิว อาจจะไม่เคยได้อ่านอะไรข้อมูลเกี่ยวกับร้านนี้มาก่อน
ใช่ ร้านแบบบ้านๆ
เป็นร้านบ้านๆคือสไตล์อย่างนี้เลยแต่อาหารคือภัตตาคารมาก
ซุ้มก็บ้านๆ แต่อาหาร ไม่บ้าน
ล้ำเลิศนะคะ และที่นี่คือร้านฟองคลื่นซีฟู้ด
ฟองคลื่น
แต่ละเมนูนั้นนะจ๊ะ ไม่ธรรมดา
เด็ดมากเด็ดมากว่าสั้น
เด็ดมาก ซึ่งเดี๋ยวมันจะเด็ดยังไงนั้น ไปชิมกันเลยจ้ะ และวันนี้นะคะเรามาถึงขนอมนะคะ อีกไฮไลท์อย่างหนึ่งที่เราต้องไปดูนะคะ นั่นก็คือ
ไปกินปูดูหมีเอาไม่ใช่
<laughs> ผิดที่
อ๋อไปดูปลาโลมา
ไปดูปลาโลมาสีชมพูค่ะ
คือที่ขนอมเนี่ยเป็นแหล่งที่อยู่ของโลมาสีชมพูเลย
ค่ะ
ดังนั้นสัญลักษณ์หลายๆที่เนี่ยเขาจะทำเป็นรูปปั้นโลมาสีชมพู
ใช่ แต่วันนี้นะคะเรามาแล้วนะคะ เราก็จะไปดูโลมาสีชมพูกันแบบตัวเป็นๆเลยค่ะ ไปดูซิว่ามันจะเป็นสีชมพูจริงไหมนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ใช่แล้ว ครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาอยู่กันที่นาแม่เท่าค่ะ นาแม่เท่าคืออะไรคะคุณอ้วน
นาแม่เท่าคือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับที่ใครมาขนอมแล้วไม่ได้มานาแม่เท่าคือไม่ถึงขนอม
เออ จริงเหรอ
จริงครับเพราะว่าที่นี่นาทุกจุดเลย
โอ้โห <laughs> เออเพราะว่าเป็นนาของแม่เท่าไง
ใครอยากได้ ใครอยากได้นาข้าวสวยๆที่นี่แนะนำเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ที่เรามานะคะ มีทั้งสีเขียวสีเหลือง
สีเขียวสีเหลืองข้าวออกรวง
คือมีข้าว มีให้ดูทุกรูปแบบเลย
แล้วก็ จุดถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เป็นแหล่งเช็คอินแห่งใหม่ของขนอมนะ มีร้านกาแฟ
ใช่
ร้านขายของ ร้านขายของที่ระลึกนะคะ แล้วก็
ใช่
มีจุดถ่ายรูปเยอะมากบอกเลยว่า
นั่งพักผ่อนหย่อนใจเยอะ
ใช่ค่ะ บอกเลยว่ามาที่นี่จุดเดียวนะคะ โอ้โห ได้รูปกลับไปเป็นกระบุงแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะจ๊ะ ไปจ้ะ
ไปจ้า
ค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เรามาเที่ยวกันค่ะ จุดนี้คือ
เนินเทวดาเนินนางฟ้าครับ
ซึ่งเนินเทวดาและเนินนางฟ้านี่คือเขายังไงกันเหรอคะ
มันเป็นจุดชมวิวอะครับ
เออ
ที่มองเห็นจะมองเห็นอ่าว
เอาอะไรจ๊ะ
ที่อยู่ขนอมเนี่ยครับแล้วมองเห็นไปถึงเกาะสมุยเลยครับ
เฮ้ย
สวยมากตอนนี้เป็นจุด อีกจุดหนึ่งที่
ต้องมา
ใครมาก็ต้องมาเช็คอินมาถ่ายรูปที่นี่ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ ก็มีจุดชมวิว แล้วก็มีดอกไม้นะคะ มีการตกแต่งบรรยากาศสถานที่สวยงามมาก
มีดอกไม้ มีดอกไม้10ที่นี่เหมือนเขาใช้ไม้ไผ่ในการ decorate ต่างๆนะ
ใช่ค่ะ ก็ได้ feel แบบธรรมชาติเก๋ๆ
ใช
สว่ยๆ ใครชอบถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องมาแวะเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปค่ะ รับรองเลยว่าคุณจะได้รูปเก๋ๆกลับไปเพียบเลยจ้ะ ไปจ้ะ
ไปจ้า
อีกมื้อหนึ่งของเราที่ขนอมในวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้าน
ครัวต้นหยี
<laughs> ค่ะใช่
<laughs> หิวอะ
ซึ่งร้านครัวต้นหยีนะคะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่คนในขนอมนะคะ รู้จักกันดีค่ะ แล้วก็วันนี้เรามาถึงที่นี่แล้วเราก็ต้องมาลองกันสักหน่อยหนึ่ง
มากินบรรยากาศนะครับ เรามานั่งกินอ๋อกินอาหารครับ
<laughs> มากินอาหาร ก็นี่แหละค่ะ คือเมนูมื้อกลางวันของเรานะคะ
นั่งกินทุกอย่างเลย
บอกเลยว่า ร่อยแรงร่อยแรงไปจ้ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องพลายดำ
พลายดำครับอยู่ข้างหลังครับ
<laughs> ใช่ค่ะตรงนี้คืออะไรคะ
ตรงนี้ จุดชมวิวช้างพลายดำนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดบรรจบระหว่างสองอำเภอ
ค่ะ
อำเภอขนอมกับอำเภอสิชลครับ
กับ ค่ะก็ถือว่าเป็น
คือสวยมาก
อีกหนึ่งจุดนะคะที่เมื่อมาเราก็ต้องแวะมาเช็คอินเนาะแล้วก็นอกจากน้องพลายดำที่อยู่ตรงนี้นะคะตลอดสองข้างทางที่เราวิ่งเลียบทะเลอ่าวไทยเนี่ยนะคะต้องบอกว่าสวยมากเส้นทางนี้เขาเรียกว่าเส้นทางเขาพลายดำ
ๆใช่ ถนนตัดใหม่เขาพลายดำ
ใช่ซึ่งเส้นทางนี้นะคะหลายๆคนเวลามาค่ะเขาก็จะมีการแวะถ่ายรูปนะคะตรง
ถนนเขาจะเป็น slope สวยๆเป็นคลื่นเลยอ่ะ
ใช่ สวยงามซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปแวะถ่ายรูปกันเนาะ
ใช่แล้ว
ก็ใครมาขนอมก็อย่าลืมแวะมาตรงจุดนี้ด้วยนะคะรับรองเลยว่านอกจากจุดนี้ที่เราสามารถชมทะเลสวยๆได้แล้วนะคะถนนของเขาก็สวยงามไม่แพ้กัน
ใช่แล้วครับ
ไปค่ะ
ไป
จากอำเภอขนอมค่ะเราก็มุ่งหน้ามาถึงอำเภอสิชลนะคะซึ่งมาถึงสิชลนะคะเขาก็บอกกันว่าต้องมาแวะที่นี่ค่ะเพราะที่นี่นะคะคือคาเฟ่สีชมพูสุดเก๋นะคะที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะและชายหาดของเขาก็สวยมากๆเราอยู่กันที่
ฮูล่าบีชคาเฟ่ครับ
เย้
เหนือละ
คาเฟ่ของเขานะคะก็จะมี black bean นะคะอันใหญ่มากเลยนะคะสวยงามมากเป็นสีชมพูนะคะแล้วเราก็ได้เครื่องดื่มอร่อยๆเย็นๆนะคะอาชนแก้วจ้า มานครศรีธรรมราชนะคะจะไม่แวะร้านนี้ไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านดังนะคะที่อยู่คู่กับคนนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็เป็นร้านที่ทุกคนจะต้องมาเช็คอินเมื่อมาที่นี่ค่ะที่นี่ก็คือ
ครัวนายหนังครับ
ซึ่งครัวในหนังนะคะก็เป็นร้านอาหารใต้ที่แบบว่าบอกเลยว่าใต้ใต้นะคะรสชาติได้แบบถึงเครื่องสุดๆแล้วเมนูของเขาแต่ละอย่างนะคะบอกเลยว่าอลังการบ้านบึ้มมากเป็นไงบ้างคะข้างหน้าเราตอนนี้ค่ะ
น่ากินทุกอย่างเลยครับแล้วกลิ่นมันขึ้นจมูกอ่ะ คือแบบ
เป็นเอกลักษณ์นะ
แกงใต้เลย
เป็นกลิ่นแบบเครื่องแกงใช่นะคะใครแวะมาที่นครศรีธรรมราชนะคะก็อย่าลืมมาที่นี่ค่ะครัวในหนังค่ะไปชิมกันจ้ะ
พริกแกงใต้ใต้
ค่ะจากศาลหลักเมืองของนครศรีธรรมราชนะคะ เราเดินมาอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะพบกับถนนที่เป็นถนนขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ เพราะว่าถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนที่รวบรวมร้านเครื่องถมนะคะ ที่เป็นร้านดังๆของนครศรีธรรมราชไว้เพียบเลยค่ะ
เครื่องถมเครื่องเงินสามกษัตริย์ของนครศรีธรรมราชนะ
จ้ะ
ถือว่าเป็นของที่ขึ้นชื่อชาวต่างชาติสุลต่านต่างชาติเนี่ยเคยสั่งในอดีตแล้วแล้วก็ชาวต่างชาติก็เข้ามา แวะเวียน
ค่ะ
จับจ่ายซื้อ
ใช่ เพราะว่าของที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นของที่สวยงาม แล้วก็มีคุณภาพได้มาตรฐานด้วยนะคะ
ใช่
แล้วรวมถึงราคาเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงอย่างแน่นอน
ใช่ครับ
ดังนั้นนะคะ ใครมานครศรีธรรมราชนะคะ และอยากได้ของฝากเก๋ๆนะคะ แนะนำให้มาเดินถนนเส้นนี้เลยค่ะ ถนนเครื่องถมในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ รับรองว่าคุณจะได้ของที่ถูกใจในราคาที่ถูกใจด้วยเช่นกัน เดี๋ยวไปเดินดูกันนะคะ ไปค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่คีรีว
คีรีวงศ์เฮ้
งศ์ ที่นี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่ฮอตฮิตมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งในเมืองไทย
สุดยอด ที่นี่เขาว่ากันว่าเป็นแหล่งโอโซนที่ดีที่สุดในประเทศไทย
โอ้โห เพราะฉะนั้น
อากาศดีใครอยากได้อากาศ
จ้ะ บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ต้องมาที่นี่
ใช่จ้ะเพราะนั้นนะจ๊ะเรามาถึงแล้วเราก็จะสูดหายใจกันเต็มที่นะจ๊ะ
เนี่ยวิวสวยมาก
ฉะนั้นนะคะ
แล้วตรงนี้ยังมีโฮมสเตย์บ้านพักที่พักรีสอร์ทมากมายถ้าใครสนใจสามารถมาพักได้
โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราลงไปเที่ยวกันดีกว่าเนาะไปจ้า
บ๊ายบาย
ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะแต่ไฮไลท์ของเรานะคะนอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวนะคะนั่นก็คือร้านนี้เลยค่ะร้านขนมจีนป้าเขียว
ขนมจีนป้าเขียวนะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะป้าเขียวตัวเป็นๆก็อยู่ที่ร้านด้วยนะคะแล้วก็บริการเราอย่างเต็มเปี่ยมนะคะนี่นะคะข้างหน้าเรานี่นะคะ อลังการบ้านบึ้มมาก
คือสิ่งที่เราต้องซื้อคือขนมจีน
ใช
แล้วก็
่
น้ำยาเนี่ยจะเป็นแถมฟรี
ฟรีน้ำยาฟรี
ลุกเติมกี่รอบก็ได้แต่ถ้าขนมจีนหมดเราต้องซื้อขนมจีนเพิ่ม
ใช่ กับ ขนมจีนกับไข่ต้มเนี่ยเป็นของที่ต้องซื้อค่ะน้ำยาฟรีบุฟเฟ่ผักฟรีบุฟเฟ่นะคะที่นี่นะคะมีลายผักแบบให้เลือกแบบอลังการมากวันนี้นะคะเราก็ขออนุญาตกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป
ใช่ ฟรี
เที่ยวกันต่ออีกทีนึงนะจ๊ะไปกินจ้ะไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ
จ้า
เอาขอให้ลูกหลานร่ำรวยทุกคนเป็นสุขเป็นสุขเจริญพร
เฮ้ เฮ้
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับทริปนครศรีธรรมราชของพวกเรา
ศรีธรรมราช
เป็นไงจ๊ะ
ก็ดีทุกอย่างเลยครับไม่น่าเชื่อว่านครศรีธรรมราชเนี่ยจะมี
ค่ะ
unseen
อืม
มากมายเนาะโลมาสีชมพูอย่างเงี้ย
อืม ใช่
อาหารก็อร่อยทะเลก็สวย
อืม ค่ะ
เนาะแล้วก็มีจุดเช็คอินจุดชมวิวใหม่ๆเยอะมากแล้วที่สำคัญสายมูเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
อืม ใช่ค่ะก็เชื่อว่าทริปนี้นะคะทุกคนก็จะได้ความปังกลับไปเต็มที่เลยค่ะรวมถึงผู้ร่วมทริปของเราที่มา on tour ด้วยกันในครั้งนี้ด้วยนะคะก็คงสนุกสนานไม่แพ้กันเลยค่ะใครที่สนใจนะคะอยากจะเที่ยวนครศรีธรรมราชนะคะก็ให้รีบมาเที่ยวได้เลยนะคะหรือจะมากับพวกเราก็ได้ค่ะอ้วนผอมจอมเที่ยวค่ะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะ
ใช่แล้วครับ กด Subscribe
ติดตาม อ้วนผอมจอมเที่ยว On Tour Thailand เนาะแล้วก็กด love กดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ของพวกเราด้วยนะคะอ้วนผอมจอมเที่ยวค่ะแล้วก็พบกันใหม่ในทริปต่อไปนะคะกับอ้วนผอมจอมเที่ยว On Tour Thailand บ๊ายบายค่ะ
จอมเที่ยว อ้วนผอมจอมเที่ยว ออนทัวร์ไทยแลนด์
แม้ว่าเธอกับฉันเราจะเพิ่งพบกันไม่นานเท่าไหร่ จะด้วยเหตุผลใดที่นำพาเธอนั้นให้มาพบกัน แต่ตอนนี้ฉันพร้อมดูแลเธอทุกวัน ก็เพราะเธอนั้นคือคนสำคัญของเรา อ้วนพร้อมจอมเที่ยว